คุณมีคนอื่นจริงๆเหรอเนี่ย
คุณลิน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 ครับคุณลินฟังผมก่อนคุณลินคุณลิน คุณลิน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลินคุณลินคุณจะโกรธอะไรผมนักหนาเนี่ย
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ ไหนบอกว่าไม่มีอะไรปิดบังฉันไง
คือ
เมื่อคืน คุณแอบออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอก
นี่คุณรู้เหรอ
ไม่ใช่แค่รู้นะคุณ ฉันได้ยินทุกอย่างที่คุณพูดเลยอะ
เพราะงี้ใช่ไหม คุณเลยแอบตามผมมาเนี่ย
ใช่ เพราะฉันสงสัยในตัวคุณแล้วก็เป็นแบบที่ฉันคิดจริงๆอะ คุณโกหกฉันทำไมอะคุณปกป้อง
ฟังผมก่อนนะ ผมอธิบายให้คุณฟังได้คือ
อธิบายอะไรอะ มันจะเป็นอย่างอื่นไปได้ไง คุณมีผู้หญิงคนอื่นอะ
ฮะ ผมเนี่ยนะมีผู้หญิงคนอื่น
บักป้องมันอยู่กับไผอะ
บ่ฮู้คือกัน แต่อยู่ตรงนี้ละ
คุณลินคุณกำลังเข้าใจผมผิดแล้ว
เข้าใจผิดว่าอะไรอะคุณ ก็เมื่อวานตอนที่คุณออกไปคุยโทรศัพท์อะคุณพูดว่าคิดถึงนะครับสุดที่รักของผมจุ๊บจุ๊บมันจะเป็นคนอื่นไปได้ยังไงอะ
โอ้ย คุณลินถ้าคุณยังไม่ได้รู้อะไรจริงคุณอย่าเพิ่งรีบตัดสินผมได้ไหม
ไม่ต้องมาแก้ตัว ฉันไม่เชื่ออะไรคุณอีกแล้วคุณปกป้อง
คุณลินคุณลินเดี๋ยวคุณลินคุณฟังผมก่อน
เฮ้ย อีลุ้นมันเฮ็ดจังซี่ได้จังไหนมันตีปากลูกไส้ให้หยังเนี่ย อ้ายสิจัดการมันเอง
อุ้ยบ่ต้องไปท้าอยู่นี่ล่ะเดี๋ยวแม่ไปเอง
เจ้าตายแท้เจอแม่ขนใจของข่อยจักหน่อยเป็นหยัง
โอ้ย
เขาไม่หยังออกไปก่อน
เอ้า เป็นอย่างยังต้องออกไปน้ำ
เออ ทำไมต้องให้เขาออกไปด้วยอะ
คือ คุณลิน
ที่จะให้ออกไปอะ คุณกับเขามีอะไรกันแล้วใช่ไหม
เฮ้ย ไม่ใช่
ทำไมอะ คุณชอบรุ่นใหญ่สวยๆแบบนี้ทำไมคุณไม่บอกฉันน่ะ
รุ่นใหญ่อะไรไปกันใหญ่แล้วคุณลิน
ไปกันใหญ่เหรอ ที่คุณแต่งงานกับฉันน่ะ คุณยังได้ไม่พออีกเหรอคุณปกป้อง
ใครแต่งงานอย่างกับไผ
ฉันไง ฉันแต่งงานกับเขาแล้วคุณก็โดนหลอกเหมือนกันใช่ไหม เขาเอาเงินคุณไปเท่าไหร่แล้วอะ
ก็ หลายอยู่
เลว คุณเป็นเลวจริงเลยอะ นี่เขาอยู่กับคุณมานานแค่ไหนแล้วอะคะ
นานมาก
ออกเข้าไป
คุณลินคุณฟังผมก่อนผมอธิบายคุณได้นะคุณลิน
ฉันไม่ฟังอีกแล้ว คุณเป็นเลวจริงเลยอะ
คุณอย่าเพิ่งมโนไปเองคุณฟังผมก่อนโอ้ยผมก่อนโอ้ย โอ้
โอ้ยคุณ เฮ้ย มันสิเฮ็ดเกินไปแล้วเด้อ
ใครอ่ะ
สันก็เป็นผัวผู้หญิงคนนี้สิ
ผัวเหรอ นี่มีผัวอีกเหรอเนี่ย แล้วยังไม่กินเด็กอีกเหรอกินไม่เลือกเลยเนี่ย
มึงว่าอีหยังกันวะ
ก็ เขาเป็นผัวฉันไง
ผัว
ใช่
อีหนูคนนี้มันเว่าหมายความว่าจังได
นี่ รู้จักกันด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่
เอา รู้จักสิ ก็มันเป็นลูกชายสันน่ะ
ลูกชาย
ใช่ เนี่ยพ่อผม ส่วนเนี่ยไม่ใช่เมียผม แต่เป็นแม่ผม
ใช่จ้ะ นี่พ่อแม่ ปกป้อง
เธอใช่
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ที่ฝนโปรยลงมา ฟ้าเป็นใจหอบละอองรักมาแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ หรือพรหมลิขิตถูกซ่อนเอาไว้ ในวันที่เราได้พบกัน